สบายดีพี่น้องกันเมื่อสมุทรคนมันนี่ก็มาพบมาพอกันน้องใจเก่า วันนี้น้องใจไปบุญเรือนะพี่น้องเนาะไปกับน้องต้อมแล้วกับแม่ต้อมพี่น้องครับพี่น้องพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยไปไปเลาะตลาดกันไปบ่มีกันดอกไปเลาะลิ้นซื่อๆพี่น้องน้องเดินทางเมืองแล้ว กำลังย่างเมืองแล้ว อยู่ๆไป ให้นะพี่น้องซิงซาเด็กน้อยลิ้น ไป ไปเมื่อไป ถ่ายอยู่รถก่อนพี่น้อง ตอนเมื่อบางทีน้ำใจไม่ได้ถ่ายแหละมันยากพี่น้องทาง อันนี้เชตะหมวกเลยพี่น้องเชตะหมวกเมืองพีนี่ ม่วนอยู่นะพี่น้องเอ้ย ม่วนลินแบบเบิ่งของงามๆนี่แหละพี่น้อง ไปมีแต่สะออนซื่อๆเนาะ นะพี่น้องฝากมาพี่แล้วไปทางไหนมีแต่ลูกโป่งนี่แหละ พี่น้อง น้องน็อต ลายเติบขึ้นไป ตลาดเสื้องามๆพี่น้องกระเป๋างามๆก็ขาย อันนี้เป็นเสื้อ เสื้อเป็นเสื้อสิบห้าพันพี่น้อง สิบห้าพันตัวหนึ่งสิบห้าพัน มือสองพี่น้อง ได้น้ำเซพี่น้องน้ำเซ มีแต่ของคักๆเครื่องคักๆพี่น้อง เฮาก็ได้แต่เบิ่งนี่แหละพี่น้องเนาะ นะมีแต่ เขาบอกเลเดอร์เลเดอร์เสื้อสิบห้าพันนะพี่น้อง สิบห้าพันกีบไปละ น้องกล่องน้องมีนา เครื่องเพียบเลย รถเด็กน้อยยังก็มีหมดพี่น้อง บุญเด้อพี่น้องบุญ บุญจึงเฮือบุญจึงเฮือพี่น้อง มาเที่ยวบุญนี่แหละน้ำใจก็เรียกบ่ถูก เคิบยังกะ ครบหมดน้องมีนา เออสบายดี
เลเดอร์เลเดอร์สลิปสามโตสองห้าพันขอบคุณหนึ่งสามพัน
สลิปสามตัวสิบพันพี่น้องขอหยาดว่าเด้อ
เลเดอร์เลเดอร์
ป้าแล้วเป็นส่งกันยาวเสือกันยาวมีเต็มหมดพี่น้องของกินยัง เดี๋ยวเราก็จะพาเบิ่งของกินพี่น้องเอ้ย นะ หรือจะเป็นพวกมังไหม้พี่น้อง พวกมังไหม้ยังก็เต็มหมด พี่น้อง เต็มเลย
พันเลเดอร์เลเดอร์มาจับมาไม้มาเลือกบนกอนเด้อ เลเดอร์เลเดอร์ส่งตัวละห้าพันตัวละสิบพันเด้อเสือกีฬาตัวละสิบห้าพันส่งกีฬาตัวละสิบห้าพันเลเดอร์เลเดอร์มาจับมาไม้มาเลือกบนกอนเด้อ เลเดอร์เลเดอร์ส่งตัวละห้าพันตัวละสิบพันเด้อ
นี่ ไปเบิ่งน้ำไปน้ำเสเลยบางที
กีฬาตัวละสิบห้าพันส่งกีฬาตัวละสิบห้าพันเลเดอร์เลเดอร์มาจับมาไม้มาเลือกบนกอนเด้อ
บางทีนะพี่น้อง บ่แน่ใจมันได นี่ส่งเอส่งยังมีหมด
ไปคือคนเมาแล้วนะ
ของกินมากมาย หลายแบบพี่น้อง หาพี่น้อง เงินน้ำใจกันน้องตอมชีพันนี่ซื้อขนมนี่ <laughs>
นี่ยัง โน้มีจักพันบ่ ตัวใด
เห็ดซื้อเครื่องแล้ววันนี้
ตัวไล่ละสาม
มีแต่หาหา
มี
<laughs>
ห้าพัน ตัวไล่ละสามพัน
จักพันไว้ตอม
ตัวไรเนี่ย สามพันห้าพันสามพันห้า
ได้พี่น้องนำเซ น้องน้ำใจว่าได้ไปไกลแมงคุกคักเลยพี่น้องก็ไปไกลนี่ แต่มันก็งามอยู่ น้ำใจอยู่ที่ไกลนี่แล้วไปกับผู้ใหญ่เพิ่น งามนี่พี่น้อง นะ คักแห้งเลยพี่น้องเอ้ย คักคักคักมาเด้อพี่น้อง ต่างประเทศฝั่งลาวฝั่งไทย อยู่ไทยพี่น้องนี่มาเที่ยวอยู่เมืองพีนเนี่ยเบิ่ง คักแห้งเลย
รถ
พูด
รถเลย
ฮะ
รถ
เด้ แบ่งกิน ขนมยางแล้ววันนี้
อ่า อ่าโอ้เกือบมันก็เท่
<laughs> ชมมาไปชมไป ชมชม
ต้องไง
นะพี่น้อง มันมีเงินจากสัตว์มาคุงด้วยพี่น้อง นี่มาคุงเต็มอยู่ อย่างมันมีไปเรื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องสำหรับคลิปน้ำใจไปบุญเทือก็ขอลาไปก่อนพี่น้องไม่ได้ไปพี่น้องเลาะเบิ่งตลาดก็ขอลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะน้ำใจพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยสำหรับคลิปนี้น้ำใจขอลาไปก่อนสวัสดี